แอดมินท๊อปรีวิวครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพามาชมรถเรียกว่าผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ ห้าพัน ครับ เรียกว่าเป็นรถ C segment ที่ขนาดใหญ่มากครับ วันนี้ขายถูกๆเลยครับ เป็น Honda Civic ปี สองพันเจ็ด ครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยครับ เริ่มที่กระจังหน้านะฮะออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะฮะสัญลักษณ์ Honda ตรงนี้ใหญ่ขึ้นครับแน่นอน ทะเบียนก็สวยด้วยนะ หนึ่งเก้าสี่ นะฮะกระจังหน้าเนี่ยเดิมๆจากโรงงานสีเดิมๆหมดเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ดูด้านหน้าเสร็จนะฮะดูด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ดูด้านหน้าเสร็จมาดูด้านข้างต่อครับ เรียกว่าคันนี้เป็นสภาพเดิมโรงงานนะฮะล้อแม็กครับผมสวยๆเลย เป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะของ Honda โดยตรงเลยนะฮะยางก็จะเป็นยางในแบบดอกเต็มใหม่ๆฮะสะดวกสบายแน่นอนมีไฟเลี้ยวนะฮะตรงนี้ครับเรียกว่าเสริมความปลอดภัยให้ลูกค้าที่ท่านซื้อไปแล้วนะฮะตรงนี้อยากให้ดูรอบคันครับ อ่าต่อไปนี้ดูข้างๆก่อนครับดูข้างๆเน้นสภาพเดิมโรงงานครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากันสาดน้ำฝนครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Civic มีใน Civic เท่านั้นนะฮะเฉพาะตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะตรงนี้จะเป็นไฟท้ายจะเป็นวงกลมครับถ้าขึ้น สองพันสิบ จะเป็นตัวเหลี่ยมแต่นี้เป็นแบบทรงกลมหลายๆคนชอบทรงกลมผมก็ชอบนะฮะสวยมากออกแบบแบบเหมือนตานกเขาโอ้ไม่ใช่ <laughs> ใช่ประมาณนี้นะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีกครับสองจุดอ่ะแน่นอนใครที่อยากเป็นเจ้าของดูด้านในอีกนิดนึงครับผม เดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะครับ อยากให้ดูภายในว่าหรูมากนะฮะเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่คอนโซลกันเลยครับออกแบบมาได้สวยแล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยฮะก็คือทำเป็นแบบต่ำๆนะฮะคนเตี้ยๆครับก็มองเห็นด้านหน้าสะดวกสบายครับเครื่องเล่นมาแบบแยกอิสระเลยนะฮะคุณไม่ต้องไปกดหาอะไรให้มันซับซ้อนมีพวก tuner วิดีโอเอ้ยไม่ใช่ tuner เอ็ม พี สาม อะไรต่างๆครับมีหน้าจอนะฮะส่วนแอร์เป็นแบบ auto มีให้เลือกโหมดนะครับแล้วก็เกียร์จะมาแบบ torque converter หก speed นะฮะเบาะให้มาครับผมดูเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากฮะใครที่อยากได้คันนี้จัดไปหนึ่งคัน Civic ครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะฮะขอฝากไว้ด้วยครับบริษัทประเสริฐผลรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคามาที่บริษัทประเสริฐผลนะฮะสำหรับ Civic คันนี้ใครที่อยากได้เป็นมาที่ด้านล่างฮะปี สองพันเจ็ด ผ่อนเบาๆเริ่มต้น ห้าพัน ครับแอดมินท๊อปขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ